Gee stars.
สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านสำหรับคลิปนี้นะครับแอดมินจะขอนำเสนอเรื่องราวของแนท เกศรินนะครับแน่นอนว่าในช่องของแอดมินนั้นมีเรื่องราวของน้องแนท เกศรินหลายคลิปอย่างมากเลยนะครับและแน่นอนว่าสำหรับคลิปนี้นั้นแอดมินนะครับจะขอเล่าถึงประวัติของน้องแนท เกศรินก็แล้วกันนะครับซึ่งแน่นอนว่าเธอนั้นเป็นตำนานเจ้าแม่หนังแผ่นนะครับที่หนุ่มๆทั่วทั้งประเทศนะต้องรู้จักอย่างแน่นอน และแน่นอนว่าน้องแนท เกศรินนะครับเป็นนักแสดงชาวไทยแนวอีโรติกนะครับเจ้าของฉายาเจ้าแม่หนังแผ่นนะเดิมทีนะครับมีชื่อว่าเกศรินชัยเฉลิมพลนะครับแต่ปัจจุบันได้เปลี่ยนชื่อเป็นศุจินันท์ เนสแลนด์นะครับและเป็นที่รู้จักว่าน้องแนทนั้นเมื่อเข้าสู่วงการภาพยนตร์แนว 18 บวกนะครับหรือภาพยนตร์ AV ของไทยซึ่งมีฉายทั้งในและนอกประเทศนั่นเอง โดยประวัติส่วนตัวของแนท เกศรินนะครับเธอชื่อจริงว่าศุจินันท์ เนสแลนด์เกิดเมื่อวันที่ 18 มกราคม ปีพ.ศ. 2528 นะครับสถานที่เกิดคือจังหวัดสระบุรีประเทศไทยนะครับ แน่นอนว่าน้องแนทนั้นถือว่าเป็นนักแสดงหญิงนะครับที่มีบ้านเกิดอยู่ที่จังหวัดสระบุรีเนื่องจากบิดาของเธอนั้นเป็นทหารประจำจังหวัดดังกล่าวนะครับซึ่งเส้นทางของครอบครัวเธอนั้นบิดาและมารดานะครับได้แยกกันอยู่ตั้งแต่เธอนั้นยังเด็กซึ่งเธอนั้นมีอายุเพียงแค่2 ขวบเท่านั้นเองและทำให้เธอนั้นต้องไปอยู่อาศัยกับย่านะครับที่จังหวัดพิษณุโลกแต่ต่อมาไม่นานนะครับราวๆเธออายุได้ 8-9 ขวบนะเธอก็สูญเสียพ่อไปนะครับและทำให้เธอและครอบครัวนะครับเสียใจอย่างมากนะ ชีวิตวัยเด็กของน้องแนทนะครับเธอเป็นคนที่ไม่ชอบเรียนหนังสือนะครับจึงทำให้ไม่สำเร็จการศึกษานะและได้ออกมาจากบ้านตั้งแต่อายุ 14 ปีทางด้านอาของเธอจึงส่งเธอนั้นไปเรียนเสริมสวยและได้ใบประกอบอาชีพมานะครับแต่เธอกลับไม่อยากทำงานเพื่อเป็นลูกจ้างของคนอื่นนะจึงตัดสินใจเดินทางมากรุงเทพมหานครนะครับเมื่ออายุได้ 16 ปีเพื่อตามหาเส้นทางงานที่ตนเองชื่นชอบนั่นเอง และแน่นอนว่าเส้นทางการเข้าสู่วงการของน้องแนท เกศรินนั้นเธอได้ตัดสินใจนะครับในการเข้าทำงานในวงการบันเทิงด้วยความตั้งใจซึ่งแรกเริ่มนะครับเธอได้เข้ามาทำงานที่ร้านอาหารของพี่เขยเพื่อหารายได้นะครับก่อนตัดสินใจรับงานแสดงและได้รับโอกาสเป็นนักแสดงประกอบในเรื่องเมืองมายา และต่อมานะครับเธอได้มีแฟนหนุ่มและเสียตัวให้กับหนุ่มคนนั้นก่อนที่จะถูกทิ้งไปนะครับต่อมามีแมวมองชักชวนนะครับให้เธอมาเล่นภาพยนตร์ AV นะครับโดยหลอกว่าจะไม่มีการนำมาฉายในไทยนะครับจะถูกส่งออกไปนอกประเทศเท่านั้นจนสุดท้ายนะครับเธอตัดสินใจเอาดีในงานด้านนี้และพัฒนาฝีมือการแสดงจนมีผลงานติดต่อกันหลายเรื่องเช่นโมราเจ้าพ่ออ่างทองคำและอื่นๆอีกมากมายนะครับจนได้รับฉายาว่าเป็นเจ้าแม่หนังแผ่นของประเทศไทยนั่นเอง และแน่นอนว่าด้วยผลงานของเธอนะครับเธอกลายเป็นที่รู้จักของคนในประเทศมากยิ่งขึ้นในปีพ.ศ. 2546 นะครับเมื่อมีตำรวจกวาดล้างการค้าขายภาพยนตร์ลามกในรูปแบบของ VCD นะครับซึ่งสื่อลามกเหล่านั้นล้วนแต่มีเธอเป็นนักแสดงหลักทั้งสิ้นจึงถูกนำตัวไปสอบสวนเพื่อการสืบหาต้นตอแหล่งผลิตต่อไปและข่าวนี้นะครับเป็นกระแสใหญ่โด่งดังมากในเวลานั้นซึ่งทำให้น้องแนทนั้นกลายเป็นบุคคลแห่งปีพ.ศ. 2547 ไปโดยปริยาย และได้เข้ารับรางวัลเฉลิมไทยอวอร์ดครั้งที่2นะครับจากเว็บไซต์พันทิป .com นะพร้อมกับการเปิดใจต่อหน้าสื่อว่าไม่เคยแสดงร่วมกับนักแสดงชาวไทยมาก่อนซึ่งงานที่ผ่านมานั้นได้ร่วมงานกับนักแสดงชาวต่างชาติเท่านั้น ต่อมานะครับหลังจากที่เธอกลายเป็นบุคคลที่รู้จักกันมากยิ่งขึ้นนะครับจึงออกงานโชว์ตัวอยู่บ่อยครั้งนะและมีผลงานต่างๆออกมาให้แฟนคลับได้ชมกันอย่างต่อเนื่องอาทิเช่น Pocket Book และอัลบั้มถ่ายภาพนูดนะครับอีกทั้งยังมีผลงานร่วมกับอดีตคนรักอย่างสมเจตสะอาดนะครับโดยการใช้เงินลงทุนของตนเองอีกด้วยซึ่งต่อมาไม่นานนะครับเธอก็ต้องออกจากวงการไปอย่างที่แฟนคลับไม่ทันได้ตั้งตัวนะครับเพราะเธอนั้นได้ตั้งครรภ์โดยไม่ได้ตั้งใจนะ และต่อมานะครับเธอนั้นได้ออกมายืนยันว่าสาเหตุของการตั้งครรภ์ไม่ใช่การถ่ายหนังลามกนะครับแต่เป็นเพราะชายหนุ่มคนรักของเธอนั่นเอง แต่เพราะการโหมงานอย่างหนักนะช่วงเวลานั้นนะครับเธอจึงแท้งลูกไปอย่างน่าเสียดายนะและได้เลิกลากับแฟนหนุ่มคนดังกล่าวไปและปัจจุบันเธอนะครับได้กลับเข้ามาทำงานบันเทิงอีกครั้งและเดินสายโชว์ตัวเป็นพิธีกรรายการนะครับและแน่นอนว่าในปัจจุบันนั้นน้องแนทยังคงทำงานอยู่ในเส้นทางบันเทิงนะครับและเธอนั้นเน้นการถ่ายแบบและโชว์ตัวอย่างมากเลยทีเดียวนะครับและผลงานทางด้านภาพยนตร์หรือหนังนั้นก็ลดน้อยลงตามไปด้วยนะครับ และผลงานที่โดดเด่นที่เธอกลับมานะครับก็คือจันดาราเวอร์ชันใหม่นะครับแน่นอนว่าเธอนั้นได้เข้าไปเป็นส่วนประกอบของภาพยนตร์เรื่องนี้อีกด้วย และแน่นอนว่าเรื่องราวนี้นะครับทำให้เราได้รู้จักกับน้องแนทมากยิ่งขึ้นใช่ไหมล่ะครับ และหากคุณผู้ชมท่านใดนะครับอยากติดตามผลงานของเธอและไลฟ์สไตล์ของเธอให้มากขึ้นนะครับแน่นอนว่าแอดมินนะครับจะขึ้น IG ของน้องแนทเอาไว้ที่ด้านล่างนี้นะครับฝากคุณผู้ชมทุกท่านกดไลค์กดติดตามและให้กำลังใจเธอต่อไปด้วยนะครับ ครับและสำหรับคลิปนี้ก็คงจะหมดเพียงเท่านี้นะครับฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินนะครับทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับและสำหรับตอนนี้แอดมินคงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย